ดูพุงลูกสิ เด็ก เด็กทำอะไรน่ะ เด็กทำอะไรน่ะ เบบี้ทำอะไรลูก ฮะ คิดถึงหม่ามี้ไหม คิดถึง มามีคิดถึงเบบี้สุดหัวใจเลย สุดหัวใจเลย สุดหัวใจเลย โอ้ยกินมาม่าแล้วร้อน คิดถึงเบบี้สุดหัวใจเลย สุดหัวใจเลย คิดถึง คิดถึงมาก คิดถึงอ่ะ เบบี้กินข้าวให้ยัง พี่แหม่มเอาเอาข้าวให้กินได้ยัง กินกุ้งได้ยัง กินกุ้งได้ยัง ไหนพี่จันจอนอยู่ไหน พี่จันจอน พี่จันจอนมากินข้าวเร็วๆ เสียงอะไรอะ เบบี้ว่าเสียงอะไรลูก พออยู่ไทย พออยู่ไทย มาม่าบ่อยากกินบ่อยากกินก๋วยเตี๋ยวบ่อยากกินเฝอ พอมาพี่ หิว พี่น้อง โอ้ย อิหยังก็บ่มีเมืองพอจักเทื่อดอก มีแต่เมืองพลบ้านไผ่ติ คนนี่ พอมาพี่นั่นแซ่บ แพงปานใดก็ซื้อ จ้อ หือ แซ่บคักแซ่บแน่ บี อะไรเลยลูก ฮะ เสียงอะไร กลัว เฮ้ย ตายแน่ๆ เด็กตายแน่ๆ อยู่คนเดียว บ่มีหยังดอกพี่น้องมื้อนี้วันอาทิตย์ เพิ่นบ่ให้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน หยุดอยู่เรือนอย่างเดียว เงียบกริบ บ่มีเสียงอิหยัง วาสนา วาสนาจ้า เหมียวเมียว แซ่บพี่น้อง ใส่ไข่หน่วยหนึ่ง แซ่บอยู่ได้ล่ะ มีโต๊ะ แต่ว่ามัก มักแบบนี้ นั่งแบบนี้ เคยนั่งแบบนี้ อยากนั่งแบบสบายสบาย วาสนา ดูกล้องลูก วาสนา อยู่ที่ไทย ลูกเขาก็จะอยู่ตรงนี้นะไง เห็นไหมคะ เห็นมาดามวาสนาไหม บี บีทำอะไรลูก อะ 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 บีจะไปไหน เหมียวเมียว โอ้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  เหมียวเมียว เมียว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  คิดถึงเบบี้จังเลยเนาะ อยากกอดเด็กจังเลยเนาะ ขอกอดได้ไหมเนาะ เด็กอ่ะ เด็กทำอะไรนะ คิดถึงอ่ะ สงสารเด็กจังเลยสงสารเด็กอยู่คนเดียวจังเลย นี่นะคะ หมดแล้วค่ะ แซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่อะจั่งใดก็อย่าลืม ไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย คลิปหน้าพ้อกันใหม่บ่มีหยังดอกค่ะบ่มีดรามงดราม่าบ่มีนั่น ลงไปเฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยเปื่อยตามประสาของคนบ่มีเวียก จั่งใดก็ วิดีโอบ่ได้มีหยังบ่ได้มีสาระบันเทิงอิหยังก็อย่าลืมเข้าไปกดไลก์กดเบิ่งให้แหน่ติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย